โทกาชิยูตะ เหตุผลที่ฉันไม่สามารถแกะผ้าพันแผลนี้ได้นั้น เพราะ Dark Flame Dragon จะถูกปลดปล่อยลงมายังโลกนี้ยังไงล่ะนามตัวข้านั้นคือ Dark Flame Master จงถูกเปลวไฟแห่งความมืดมิดกลืนกิน
ไม่ใช่ไฟ นี่มันจูดี้เบียวแล้วชัดๆ ฉันไม่ได้เป็นทั้ง Dark Flame Master ทั้งจอมเวทอะไรทั้งนั้น เป็นแค่นักเรียนม.4 ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
อย่ามองฉันเป็นคนแบบนั้นจะได้ไหม
เธอมักจะคุมตัวเองไม่อยู่เวลาเกิดอารมณ์อะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวตัด ฉันบอกว่านายน่ะเลิกตั้งเป้าหมายที่จะเป็นทหารเถอะ มันก็แค่การเอาชีวิตไปทิ้ง ไม่ใช่การสู้รบหรอกนะ แต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจของนาย การที่จะได้เป็นทหารหรือเปล่า มันก็ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจของเอเรนไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้บอกว่า เอเรนต้องไปพื้นที่ที่ถูกยึดคนเดียวสักหน่อย ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ถ้าถึงเวลานั้นฉันก็จะไปกับนายด้วย อามิน ฉันไม่ทิ้งเธอไว้ที่นี่หรอก ยังไงเราก็ต้องเสี่ยงตายอยู่ดี เดิมพันกับมันเลยดีกว่า
แบบนี้อาคิโตะน่าจะชอบมั้ง กับข้าวเพิ่งเสร็จหมาดๆเลยล่ะ ที่เหลือก็แค่จัดจานละมั้ง นี่ฉันทำสุดฝีมือเพื่อนนายเลยนะเนี่ย ถ้านายชอบฉันก็ดีใจแล้ว จะยอมทนดูเงียบๆก็คงไม่ได้แฮะ ดีละ งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะยอมช่วยอีกแรงหนึ่งทำไมนายถึงได้รั้นแบบนี้ล่ะ ทำท่าทางรังเกียจขนาดนั้น นายอย่าบอกนะว่า นายยังมีเรื่องปิดบังเราอยู่อีกนะจริงหรือเปล่าเถอะ ย้ายบ้านจากเกียวโตมาโตเกียว แล้วก็มาโรงเรียนเซนต์ลิเลียนาแถมมาอยู่กับคุณน้องสาว ที่ว่ามาทั้งหมดนั่นคือเรื่องที่นายปิดบังเราทั้งนั้นนะ
เธอต้องมีความกล้าที่จะพยายาม ฟังนะ คลาร่าเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ตอนเธอยังเด็กมาก เธอกับทอมมี่น้องชายโตขึ้นมาได้ก็เพราะคุณปู่ดอสไมเยอร์ <laughs> รีบไปล้างน้ำตาลออกดีกว่านะ เดี๋ยวก็โดนหนูแทะหน้าหรอก <laughs> หนูนึกว่าปีนี้คุณป้าจะไม่มาซะแล้ว เที่ยวนี้คุณป้าไปไหนมาคะ หนูอยากฟังทุกอย่างเลยค่ะ ข้าเชื่อว่ามันต้องอยู่ที่นี่ บางครั้งสิ่งที่เป็นจริง แล้วถ้า <gasps> เพลงของเมโลดี้ของกุญแจ
รินว่าจะเข้าชมรมกรีฑาน่ะ หรือว่าคาโยจิน ตั้งใจจะเข้าชมรมสกูลไอดอลละสิ ตรงตามที่เดาไว้ไม่มีผิดเลย อย่าโกหกสิคาโยจินโกหกทีไรชอบเอานิ้วชนกันแบบนั้น แค่เห็นก็รู้หมดแล้วล่ะ คาโยจินน่ารักออกจะตายไป รับรองว่าดังชัวร์ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวไม่ไหว รินไม่เหมาะจะเป็นไอดอลหรอก เห็นไหมเนี่ย ไม่ค่อยจะสมหญิงเท่าไหร่ แถมผมก็ยังสั้นแบบนี้อีกด้วยนะ ให้เป็นไอดอลนะรินเป็นไม่ได้หรอก คุณนิชิกิโนะทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ ที่สำคัญ วันนี้ไปหาพวกรุ่นพี่ได้แล้ว ไปบอกเขาซะว่าอยากจะเป็นไอดอลนะทำไมคุณนิชิกิโนะต้องมาสอดเรื่องที่รินคุยกับคาโยจินด้วยล่ะ คาโยจินน่ะชอบโลเลไปมาอยู่เรื่อย ให้รีบๆตัดสินใจเข้าดีแล้วล่ะ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วล่ะ เพราะฉันเจิดจรัสเกินไป ถึงต้องหลบตาเลยสิ ถูกใจไหมล่ะท่าโพสต์นี้น่ะ ชื่อของมันก็คือผู้ที่มีและผู้ที่ไม่มี
และตอนนี้ท่อนบนของฉันก็จะจรัสกว่าที่เคย ช่วยขัดอกของเธอให้จะได้ถลายแบบลื่นปรื้ดไม่สะดุด เป็นไงล่ะ หัวข้อคือฉันกับออนเซนอ้าวทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้เลยยะ
ฉันจะตัดหัวไอ้ชาติระยำนั่นให้ลอยละลิ้วหลุดจากบ่าไปเลย โรแมนติกสุดๆเลยค่ะ โอ้เฮียสมองหมาปัญญาควาย เวเนย
รบกวนด้วยค่ะ ขอโทษที่มารบกวนแต่เช้าเลยนะคะ ฉันชื่อฮามาสกิซูซุโนะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนเรื่องที่ฉันทำเสียมารยาทเอาไว้ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ฉันก็เลยมาทักทายเพื่อนบ้านด้วยของที่ไม่มีค่าอะไร แต่ว่ามีเส้นอุด้งซึ่งน่าจะเหมาะสมที่สุดนะคะ แบบนี้นี่เองอะเข้าใจแล้วค่ะ วันนี้ฉันขอตัวก่อนนะคะ ไว้ต้องรบกวนด้วยนะคะ
นายเองเหรอ นายเองเหรอ หมาตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ล่ะคะ แล้วตกลงว่าเท่าไหร่ ก็บอกว่าอย่าเห่ายังไงแล้วไอ้หมา มันกระเทือนในหัวนะไอ้หมา หุบปากแล้วพูดนะเป็นไหมไอ้หมา หรือว่าอยากจะหุบปากไปชั่วนิรันดร์เลยล่ะ ตายจริง ถ้าจะทำก็ทำได้นี่นา งั้นฉันจะอธิบายแบบง่ายๆ ขนาดที่ว่าหมาฟังยังเข้าใจละกัน ฉันน่ะเหมือนจะรู้เรื่องที่นายคิดหรือว่าพูดอีกอย่าง ใจนายน่ะเหมือนฉันจะอ่านได้ด้วยล่ะ รู้หรือเปล่าล่ะ
ขอสรุปเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุณอยากจะบอกอะไรฉัน เมื่อ 15 นาทีที่แล้ว พยายามจะบอกอะไรเหรอ ท่าทางดูกังวลใจมากด้วย เมื่อกี้ฉันเคาะประตูแล้วนี่นะถามคุณฮาชิดะนะ เห็นบอกว่าเป็นห้องแลบนึกว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้ซะอีก ยินดีที่รู้จัก ฉันมากิเสะคุริสึไม่จับมืองั้นเหรอ จริง ๆ แล้ว ฉันอยากพิสูจน์ว่าที่นายเห็นฉันโดนแทงน่ะเป็นเรื่องจริง หรือแค่เนียนเพื่อมาลวนลามฉัน แต่ว่าฉันเจอเรื่องที่น่าสนใจกว่าแล้วนะ
Believe in all that can be. A miracle starts whenever you dream. Believe and sing from your heart, you'll see. Your song will hold the key.